ใครจะมาช่วยคัดกรองได้ บนภาวะที่สื่อเองก็ต้องการทุนที่จะมาต่อลมหายใจด้วยนะคะอาจารย์
ครับในอดีตครับคนที่ผลิตสื่อคุณภาพสูงหน่อยนะครับก็คือสื่อที่มีทุนทรัพย์เยอะแต่ตอนนี้ปรากฏว่าสื่อถูก
ค่ะ
disrupt หรือว่าถูกกระทบจากการเกิดขึ้นของสื่อออนไลน์เพราะฉะนั้นในช่วงที่สื่อผลประกอบการไม่ดีฐานะการเงินไม่เข้มแข็งเราก็จะเห็นข่าวดาราข่าวดราม่าต่างๆมาใครเลิกกับใครอะไรต่างๆซึ่งไม่ค่อยเป็นประโยชน์กับสังคม
ค่ะ
แต่พยายามดึงดูดความสนใจของคนผมคิดว่านี่คือกลยุทธ์ในการอยู่รอดของสื่อซึ่งมีปัญหาในเรื่องฐานะการเงินนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีเนื้อหาบางประเภทอย่างที่บอกเยอะเกินไปแต่มีเนื้อหาหลายประเภทน้อยเกินไปเช่นข่าวสืบสวนสอบสวนว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับตึกถล่มมันเป็นเพราะอะไรนะครับเกิดปลาหมอคางดำระบาดมาถ้าไม่มีสื่ออีกประเภทหนึ่งคือสื่อสาธารณะยกตัวอย่างอย่างไทยพีบีเอสนี่นะครับข่าวแบบนี้เนี่ยมันไม่ใช่ข่าวที่มันจะติดตลาดในช่วงสั้นๆสื่อจำนวนหนึ่งโดยเฉพาะสื่อพาณิชย์ก็อาจจะไม่เข้าไปทำข่าวสารคดีตั้งหลายเรื่องเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับวัฒนธรรมมันไม่ใช่ของที่มันจะมีเรตติ้งสูงๆสื่อจำนวนมากก็อาจจะไม่เข้ามาทำ
ค่ะ ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นบทบาทของสื่อนะครับที่เรียกว่าสื่อสาธารณะจึงมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในยุคที่มีการเปลี่ยนแปลงภูมิทัศน์หรือว่าระบบนิเวศของสื่อครับ